My style.
My Fazzio. ใหม่ Yamaha Fazzio Trendy Scooter
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าตัวยามาฮ่ารุ่นใหม่ของทางยามาฮ่านะครับ ที่ทางยามาฮ่าได้มีการเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ นั่นก็คือรุ่น Fazzio นะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นรถกำเนิดใหม่ของทางยามาฮ่านะครับเพิ่งเกิดเพิ่งคลอดเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูว่าในรุ่นนี้จะมีสีไหนบ้าง มีราคาไหน มีออปชั่น มีลูกเล่น มีเครื่องยนต์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปทำความรู้จักกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ มี แบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะเพื่อนๆจะเป็นรุ่นตัว Smart Key กับรุ่น Standard นะครับ มีอยู่ 2 รุ่น 2 ราคานะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูตัว Smart Key ก่อนนะครับ ตัว Smart Key จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะเพื่อนๆจะมี 2 สี จะมีสีเทาส้ม แล้วก็จะมีตัวสีดำเขียวนะครับ ราคาแนะนำของเขาก็จะอยู่ที่ 56,000 กับอีก 600 บาทนะครับ ส่วน ในรุ่น Standard จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ จะมีสีเทา สีแดง สีเหลือง แล้วก็จะมีสีเขียวนะเพื่อนๆ ตัวนี้จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 54,000 กับอีก 900 บาทนะครับสำหรับตัว Standard นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ออปชั่นเด่นๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core 125 cc นะครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องยนต์ที่มีการผสมผสานกับระบบไฟฟ้าคือระบบไฮบริดด้วยนะครับ ตัวนี้จะ ช่วยในการประหยัดน้ำมัน ช่วยในการ เพิ่มแรงบิดในขณะออกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ขับขี่ได้สนุกประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ แล้วก็จะมีเจ้าตัว Y Connect ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Y Connect ที่เพื่อนๆสามารถ ดูผ่านแอปพลิเคชันมือถือเชื่อมต่อใส่กับตัวมือถือ แล้วก็สามารถดูฟังก์ชันได้ทั้งหมด 9 ฟังก์ชันอยู่ในตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ Y Connect เนาะ ส่วนพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าตัวรุ่นที่เป็น Smart Key นะเพื่อนๆ ตัวนี้ เขาจะมีตัวระบบเบรก UBS ให้นะครับ เน้นย้ำว่าเป็น UBS นะครับ ไม่ใช่ ABS นะครับมันจะมีความแตกต่างกันนั่นเพื่อน ตัวนี้ UBS ก็ได้ลงมาอยู่ในตัวนี้ด้วยแล้วนะครับ ส่วน ฟีเจอร์เด่นต่างๆ ตัวนี้ ตัวการออกแบบของเขาจะออกแบบเป็นรูปทรงแคปซูลนะเพื่อนจะสังเกตได้ว่าอาจจะตัวไฟหน้า ไฟท้ายหรือว่าไฟเลี้ยว หรือว่าตัวจอหน้าปัดเขาจะออกสไตล์เป็นทรงแคปซูลทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการดีไซน์ใหม่กำเนิดใหม่ของทางยามาฮ่าเลยนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็น สไตล์ใหม่เป็นไฟ LED ทรงแคปซูลอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ ตัว หน้าจอเดือนไมล์เป็น LCD แบบดิจิตอลนะเพื่อนตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่เป็นทรงแคปซูล เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือครบจบทุกฟังก์ชันอยู่ในหน้าจอตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสำหรับรุ่นที่เป็นตัว smart key นะเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจระบบ smart key นะครับ จะไม่มีแบบเป็นดอกเสียบเนาะตัวนี้ก็สามารถใช้ smart key ได้ ตัวความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเก๊ะ ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเชื่อมต่อ ตัวชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือให้เพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับเก๊ะฝั่งทางด้านซ้าย ตัว ช่องเก็บของใต้เบาะตัวนี้จะมีความจุได้ทั้งหมด 17.8 ลิตรนะเพื่อนๆถือว่ามีความจุที่ใหญ่นะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้เนาะ แล้วก็จะมี hood สำหรับห้อยของให้เพื่อนๆ2จุดนะเพื่อนจะมี hood ตรงด้านหน้าที่เรานั่งขับจุดหนึ่งแล้วก็ อยู่ตรงใต้เบาะ ที่เรานั่งขับอีกจุดหนึ่งนะครับนี้จะเพิ่มมาเป็น2จุดเพื่อให้เราห้อยของนะเพื่อนๆแล้วก็พิเศษกว่านั้นจะมีการ จะมี port ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง สำหรับสไตล์ของรุ่นนี้เท่านั้นคือต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาจะมีอุปกรณ์ตกแต่งตามออกมาเยอะมากเพื่อนๆให้เราเลือกซื้อใส่ได้เหมือนเคสโทรศัพท์เลย ทั้งเรื่องของ ชิ้นส่วนต่างๆ ตัวครอบไฟหน้าหรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้งานตัวนี้ถือว่าทางยามาฮ่าเขาได้มีการ ออกแบบให้เข้ากับการใช้ชีวิตหรือว่าการใช้งานของเพื่อนๆในแต่ละวันนะครับตัวนี้จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้อย่างเช่น จุดเชื่อมต่ออาจจะห้อยของด้านข้างหรือว่า ด้านหลังนี้เขาก็จะมี port เตรียมไว้ให้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะสูบเดี่ยว2วาล์วนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับขนาด ปริมาตรกระบอกสูบเขาจะอยู่ที่125 ซีซีนะครับอัตรากำลังอัด จะอยู่ที่ 11.0 ต่อ 1 กระบอกสูบคูณระยะชักก็ 52.4 คูณ 57.9 มิลลิเมตรนะเพื่อนๆส่วนระบบสตาร์ท ตัวนี้ก็จะมีให้ทั้ง2ระบบนะครับจะมีทั้งระบบสตาร์ทมือระบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีตัวสตาร์ทเท้าสำรองไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ตัว smart key ก็จะมีเฉพาะรุ่น smart key นะครับส่วน เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถเติมได้น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วแล้วก็น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 ถึง E20 นะครับความจุของถังน้ำมันก็อยู่ที่ 5.1 ลิตรความจุของน้ำมันเครื่อง อยู่ที่ 0.8 ลิตรนะครับเพื่อนๆตัวนี้มีระบบส่งกำลังช่วยในการออกตัวก็คือระบบไฮบริดนะครับตัวนี้จะเป็นระบบการเหนี่ยวนำโดยใช้ไฟฟ้าไปเหนี่ยวนำล้อแม่เหล็กช่วย ในการหมุนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าระบบไฮบริดของทางยามาฮ่านะครับ ส่วน ในเรื่องของตัวกระบอกสูบก็แน่นอนต้องเป็น Diasil อยู่แล้วนะครับสำหรับ Yamaha ลูกสูบก็จะเป็นลูกสูบ forged นะครับ ชนิดของเฟรมก็จะเป็น Underbone นะเพื่อนๆ น้ำหนักโดยรวมทั้งหมดเมื่อรวมน้ำมันเต็มถังของเขาแล้วจะอยู่ที่ 96 กิโลกรัมนะครับ ส่วนเรื่องระบบไฟ ไฟหน้าจะเป็น LED นะเพื่อนๆแต่ไฟท้ายไฟเบรกเป็นหลอดไส้นะเพื่อนๆรุ่นนี้แปลกหน่อย ไฟหน้าเป็น LED ไฟท้ายไฟเบรก เป็นหลอดไส้นะครับไม่ใช่ LED นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังก็เป็นแบบหลอดนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็นแบต12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับสำหรับรุ่นนี้ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นตัว telescopic นะครับตัวด้านหลังก็จะเป็น uni swing นะครับล้อ ให้มาเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 12 ระบบเบรกก็จะเป็นตัว ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังทั้งหมดนะครับส่วนยาง หน้าก็จะเป็นยาง 110/70 ขอบ 12 ส่วนยางหลัง ก็จะเป็น 110/70 ขอบ 12 เช่นเดียวกันนะครับเป็นยาง แบบไม่มียางในทั้งคู่นะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้ นี่คือ รถกำเนิดใหม่ของทางยามาฮ่านั้นเพื่อนวันนี้ช่างกิดได้พาเพื่อนมาทำความรู้จักก่อนข้อมูล ทางด้านของราคาด้านของสีทางด้านของเครื่องยนต์เทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ช่างกิดได้รถมาจริงๆแล้วจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากเพื่อนไปด้วยนะครับใครที่สนใจรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับหรือว่า add ไลน์มาสอบถามช่างกิจก็ได้นะครับใครที่สนใจรุ่นไหนเดี๋ยวช่างกิจจะหาคำตอบให้เนาะ เอาไปเจอกันใหม่เมื่อได้รถเพื่อนๆเดี๋ยวช่างกิจจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ช่างกิจมาดูพาเพื่อนมาดูข้อมูลทางเทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
My style.
My Fazzio. ใหม่ Yamaha Fazzio Trendy Scooter
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย